ต้องฝึกแบบ
นี่ทุกคนฉันมีคำถาม
ถามอีกแล้วถามอยู่ทุกวันเนี่ย
แต่ก่อนจะเข้าคำถามอะนะโอม แกไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มปะเนี่ยดูชุดแกดิเนี่ยแล้วดูชุดคนอื่น
ขอโทษนะครับพอดีว่าไม่ค่อยถนัดอ่านไลน์กลุ่มครับถนัดอ่านหนังสือ
โอ้ มาฟังคำถามฉันดีกว่า ถ้าสมมติว่าเราโดนงูกัดที่ขาเนี่ย เราต้องทำยังไง
เราก็ต้องเอาเชือกมารัดขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไง
กัดที่แขนนะ
เราก็ต้องเอาเชือกมารัดแขนให้แน่นเพื่อกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไง
ถ้ากัดที่มือ
เราก็ต้องเอาเชือกมารัดมือให้แน่นเพื่อกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไง
กัดที่คอ
ก็ต้องเอาเชือกมารัดคอให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไง
เฮ้ย ถ้าสมมติโดนเชือกรัดคอนะน่าจะตายก่อนโดนพิษงูอีก
เฮ้ย ก่อนจะตายเพราะพิษงูเนี่ยมาเครียดเรื่องสอบมันก่อนดีกว่าไหม
สอบอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวอ่ะ แล้ว นี่สอบเรื่องอะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์
งั้นขอตัวช่วยแบบติวด่วนด่วนเลยได้ไหม
ถ้าพวกแกขอมาฉันก็มีตัวช่วยให้
คุณครูครับช่วยติวด่วน
ใกล้สอบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะมาเดี๋ยวพี่ติวให้ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ค่ะ <laughs> น้องหัวเราะ นะคะวันที่น้องเรียนมาถึงจนเกือบจะจบเล่มค่ะเนาะแล้วน้องก็มาสะดุดตอนจบใช่ไหมคะนะคะนางเอกตายอะไรประมาณนี้ค่ะในเรื่องบทสังเคราะห์แสงค่ะเพราะว่าอะไรคะมันยากมากเลยใช่ไหม และที่สำคัญเป็นไงคะมันออกข้อสอบเยอะด้วยและจุดที่จุดตายน้องทุกคนแบบ พี่คะหนูแบบขมขื่นมากนะคะก็คืออะไรคะ light reaction เพราะมันต้องเรียงลำดับถูกไหมลูกว่ามันจะอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งผ่านใครบ้างเรียงตามลำดับโดยผิดแม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้ นะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่อธิบายทั้งหมดให้นะคะรับรองกระจ่างแน่นอนนะคะก่อนอื่นน้องเข้าใจก่อนในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะเราจะแบ่งปฏิกิริยาออกเป็น2ขั้นตอนก็คือ light dependent reaction กับ light independent reaction คือระยะที่ต้องการแสงเป็นองค์ประกอบในปฏิกิริยากับระยะที่ไม่ต้องการแสงโดยตรงเป็นองค์ประกอบแต่ต้องมีแสงอยู่ โอเคไหมนะคะโดยปัญหาของน้องเนี่ยจะอยู่ส่วนใหญ่อยู่ในส่วน light dependent นะคะโดย light dependent เนี่ยน้องมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเพื่อสร้างสารให้พลังงานสูง ปัญหาของการสังเคราะห์แสงนะคะจะเริ่มจากที่ว่าต้องมี light dependent เพื่อแปลงแสง ให้กลายเป็นสารให้พลังงานสูง ก็คือ NADPH กับใครคะ ATP เพื่อไปใช้ต่อในกระบวนการ Light Independent คือกระบวนการที่ไม่ต้องใช้แสงโดยตรงนะคะปัญหาคือกระบวนการที่แปลงสภาพจากแสงเป็น NADPH กับ ATP นี่แหละคือความยุ่งยากนะคะเพราะมันจะถ่ายทอดเป็นห่วงโซ่อิเล็กตรอน นะคะโดยน้องต้องเรียงลำดับก่อนค่ะว่ามันจะอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งสารจากสารต่อไปนี้เรียงตามลำดับจนสุดทางนะคะโดยเริ่มต้นเนี่ยค่ะมันจะเริ่มจากน้ำ แล้วไปจบที่ NADPH โอเคไหม นะคะนี่คือส่วนของ Light Dependent นะคะประเด็นคือน้องต้องจำได้ว่าเฮ้ยมันเริ่มจากน้ำ ผ่านลงวัตถุที่เรียกว่า P680 ถูกไหมฮะผ่านตัวรับอิเล็กตรอนที่ชื่อพลาสโตควิโนนผ่านตัวรับที่ชื่อว่าไซโตโครมคอมเพล็กซ์ผ่านตัวรับที่ชื่อพลาสโตไซยานินผ่านเม็ดสีชื่อ P700 ถูกไหมผ่านเฟอริดอกซินแล้วจบที่ NADP บวกรวมร่างกายเป็น NADPH ปัญหาคือน้องจำวงเนี้ยไม่ได้ นะคะพี่ก็มีหลักการจำลูกนะคะเป็นมีมหรือ trick ดีๆจากพี่วิเวียนนะคะ คือเราจะจำว่าน้องน้ำ หกล้มหน้าโตคิวห้างชื่อโตคิวนะหกล้มหน้าโตคิวดังโครม นะคะใส่ยา เจ็บไปถึงแหนดค่ะ นะคะอ่ะไล่ทีละตัวเลยนะคะ น้องน้ำค่ะก็คือน้ำโอเคไหมน้องน้ำนะคะมันจะถ่ายแตกตัวค่ะถ่ายอิเล็กตรอนนะคะให้กับ ลงวัตถุที่ชื่อว่า P680 นะคะหรือระบบแสง2ก็คือ6ล้ม6ก็คือ P680 น้องน้ำ6ล้ม โอเคไหม P680 จากนั้น P680 จะถ่ายอิเล็กตรอนให้ใครคะโตคิว Q ก็คือพลาสโตควิโนนค่ะ โอเคไหมถ่ายให้พลาสโตควิโนนนะคะถ่ายต่อให้ไซโตโครมคอมเพล็กซ์ก็คือดังโครม โอเคไหมดังโครมคือไซโตโครมคอมเพล็กซ์นะคะจากนั้นนะคะน้องน้ำต้องโดนใส่ยาค่ะนะคะใส่ยาคือพลาสโตไซยานินโอเคไหมพลาสโตไซยานินคือใส่ยาใส่ยาคือใส่ยาโอเคไหมใส่ยาพลาสโตไซยานินใส่ยาถูกไหมคะไปยังลงวัตถุอีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่า P700 นะคะ P700 หรือระบบแสง1ค่ะนะคะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนต่อมานะคะแสง1ส่งต่อไปยัง อะไรคะใส่ยาเจ็บไปถึงถูกไหมเจ็บคือ P700 ถูกไหมลูกไปถึงคือ forward forward คือ ferredoxin fer ไปอะ fer ไปคือไปถึง ferredoxin ก็คือถ่ายจาก P700 ไป ferredoxin นะคะและ ferredoxin ก็คือไปถึง NAD บวก NADP บวกนะคะพอได้อิเล็กตรอนปุ๊บมันก็จะรวมร่างกายเป็น NADPH ไปสารพลังสูงต้องการก็คือใส่ยาเจ็บไปถึง NAD โอเคไหมเราก็เลยท่องได้ว่าอะไรคะ น้องน้ำหกล้มหน้าโตคิวดังโครมใส่ยาเจ็บไปถึงแหนโอเคไหมถ้าน้องไล่ลำดับนี้ได้ค่ะน้องก็จะไล่ถูกเลยนะคะว่าใครมาก่อนใครมาหลัง ทีนี้ถ้าน้องวิ่งจากน้องน้ำไปจนจบ NAD เราเรียกกระบวนการนี้ว่า non cyclic electron transfer แปลเป็นภาษาไทยก็คือกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่ไม่เป็นวัฏจักร non แปลว่าไม่ cyclic ว่าวงกลม non cyclic electron transfer คือถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร ปัญหาก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ ในกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรเนี่ยเนาะมันได้ NAD ก็จริงนะคะและระหว่างการถ่ายทอดเนี่ยมันจะมีกระบวนการหนึ่งสร้าง ATP ออกมาในกระบวนการถ่ายทอดนะคะ ทีนี้ ATP ที่ได้หลายครั้งไม่พอใช้นะคะ มันก็จะมีการวนซ้ำระหว่างทาง นะคะวนซ้ำระหว่างทางนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อระหว่างทางเนี่ยถ้าน้องวิ่งจากต้นไปปลายเลย น้องจะได้ NAD แต่ได้ ATP ไม่พอ แต่ถ้าน้องวิ่งวนระหว่างทางนะคะวิ่งวนระหว่างทางนะคะมันจะมีการได้ ATP ส่วนเพิ่มขึ้นมา ให้เพียงพอนะคะโดยการวิ่งวนระหว่างทางนั้นนะเราจะเรียกว่า cyclic electron transfer นะคะก็คือแทนที่เฟอริดอกซินค่ะจะถ่ายอิเล็กตรอนให้ NAD เลยไม่ค่ะเฟอริดอกซินจะถ่ายอิเล็กตรอนย้อนกลับมาให้พลาสโตควิโนน โอเคไหมแล้วก็วนผ่านอะไรคะไซโตโครมผ่านพลาสโตไซยานินผ่าน P700 แล้วก็เฟอริดอกซินใหม่ แล้วก็กลับไปพลาสโตควิโนนใหม่ มันจะวนเป็นวงกลม เราก็เลยเรียกการถ่ายทอดแบบนี้ว่าเป็นแบบวัฏจักร ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้ได้ ATP ส่วนเพิ่มขึ้นมา ใช้เฉพาะ P700 และตนถ่ายคนรับอิเล็กตรอนบางตัววนเป็นวัฏจักร เพื่อต้องการ ATP ส่วนเพิ่มนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นน้องต้องรู้ก่อนว่าแกนหลักมันคือวิ่งแบบซิกแซก เป็น non-cyclic จากน้ำไปจนจบถึง NAD ถูกไหมคะ แต่ถ้าน้องการ ATP เพิ่มนะคะ น้องต้องวิ่งวนตรงเฟอริดอกซินไม่เข้า NAD ค่ะ กลับไปพลาสโตควิโนน แล้วก็วนอยู่ตรงนั้นอ่ะ วนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เพื่อสร้าง ATP เพิ่มจนเพียงพอ แล้วค่อยไปจบ มันก็จะมี 2 อย่างเกิดควบคู่กันก็คือแบบอะไรคะ non cyclic กับ cyclic electron transfer ทีนี้ก่อนจบนะคะ มี trick จำง่ายๆ บางครั้งข้อสอบไม่พูดว่า P 680 บางครั้งข้อสอบไม่พูดว่า P 700 พูดเป็นระบบแสง 1 กับระบบแสง 2 นอกจากง่ายๆค่ะ P 680 เป็นแต่เลขคู่ เมื่อเป็นเลขคู่ก็ต้องเป็นแสง 2 ขณะที่ P 700 มีเลข 7 ตัวเดียวก็คือแสง 1 เลข 7 เป็นเลขคี่จำไว้มีตัวเดียวคือแสง 1 680 คือเลขคู่คือแสง 2 บางครั้งไม่เรียก P 680 ไม่เรียก P 700 เรียกแสง 1 แสง 2 PS1 PS2 ก็ได้ โอเคไหมแต่ key สำคัญก็คืออะไรคะ น้องน้ำหกล้มหน้าโตคิวดัง โครม ใส่ยาเจ็บไปถึง NAD โอเคไหมคะ โอเคไหมนะคะ ตามนี้เท่านี้ right reaction ก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับน้องแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ
แล้วนี่ ถ้างูกัดที่รังสิตอะ
ก็ต้องเอาเชือกมาผูกที่วิภาวดีให้แน่นเพื่อกันพิษแล่นสู่อนุสาวรีย์ชัยไง
มาอ่านหนังสือต่อมาพรุ่งนี้สอบวิทย์มา
ไม่ได้เหรอ
ต่อ
โอ้ยอ่านแล้วอ่านอีกเนี่ย
อย่าว่าแต่แกเลย ฉันเนี่ย อ่านกี่รอบก็ไม่เคยจำได้สักที ยากอะไรเวอร์นี้อ่ะ
ฉันอ่ะอ่านจนท้อไปหมดแล้วเนี่ย
พวกแกจะท้ออะไรกัน พวกแกรู้ไหม ขนาดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขายังไม่เคยพูดคำว่าท้อเลย
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์คือใครอะ
ไอน์สไตน์อ่ะเป็นศาสตราจารย์ทางฟิสิกส์และนักฟิสิกส์ทางทฤษฎี นี่แกเคยรู้อะไรบ้างปะเนี่ย
จริงๆก็มีอย่างหนึ่งนะที่ยังไม่รู้อ่ะ
แกจะถามว่าพรุ่งนี้สอบเรื่องอะไรใช่ไหม
ใช่
ฉันละเพลียใจกับแกจริงๆ
อย่าว่าแต่ปันเลย เราก็ยังไม่รู้
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
แล้ววิทยาศาสตร์นี่สอบเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องรอก
ฉันถนัดเลย แบบลอกการบ้านอย่างนี้ใช่ปะ
คนละลอกกัน
เอ้า
อะไร
แกช่วยติวให้พวกฉันได้ไหม ด่วนๆ easy easy ได้ไหม
แน่นอน ฉันมีตัวช่วย
คุณครูคะช่วยติวด่วน
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะมาไขข้อสงสัยเรื่องของรอกให้น้องๆฟัง แต่ก่อนที่พี่จะไขข้อสงสัยเรื่องของรอกนะครับ หลายคนคงคิดในใจว่าเอ๊ะพี่ไม่เห็นต้องสอนหนูเลย เรื่องลอกเนี่ยหนูถนัดหนูไปโรงเรียนทุกเช้าแล้วหนูลอกเพื่อนตลอดเลย พี่อยากจะบอกนะครับว่ารอกที่พี่จะมาสอนน้องวันนี้นะครับ ไม่ใช่การลอกการบ้านขั้นเทพนะคะ เพราะว่ารอกที่พี่จะมาสอนน้องวันนี้นะครับ จะเป็นรอกที่เราใช้ในการผ่อนแรงนะครับ แล้วพอน้องพูดถึงรอกเนี่ยพี่เชื่อเลยว่าหลายคนก็เป็นไงครับ มีภาพผุดขึ้นมาในหัว เป็นอุปกรณ์ที่มันดูซับซ้อนซับซ้อนยุ่งยาก น่าจะวิเคราะห์ได้อย่างยากใช่ไหมครับ แต่วันนี้พี่จะมาบอกน้องเลยครับว่าเรื่องรอก จริงๆแล้วน้องวิเคราะห์ได้ง่าย ๆ เลย น้องจำไว้เลยว่าน้องมีหลัก2ข้อที่น้องต้องยึดให้มั่น เอาข้อ1เลยนะครับ ข้อ1ถ้าน้องเจอรอกมันจะมีเชือกหลายเชือกใช่ไหมคะ เชือกหลายเชือกเนี่ยน้องจำง่าย ๆ เลยว่าถ้าน้องมีเชือกเส้นเดียวกัน แรงตึงเชือกต้องเท่ากัน มาเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูเลยนะครับ แล้วพอพี่สาธิตงี้ปุ๊บหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำอะไรอ่ะอุจาดไม่ใช่ พี่แค่ต้องการจะเอาเข็มขัดค่ะ พี่ไม่ได้ถอดกางเกงนะคะ แล้วพอพี่มีเข็มขัดมาปุ๊บน้องดูนะ สมมติเข็มขัดอันนี้เป็นเชือกของเราใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพี่ดึงเชือกเส้นนี้ให้ตึง ปึ้งน้องเห็นไหมครับเชือกเส้นนี้ตึงยังตึงแล้วใช่ป่ะแล้วพอน้องมีเชือกเส้นนี้ตึงอย่างนี้แล้วน้องจะเห็นทันทีนะครับว่าเชือกเส้นนี้ไม่ว่าน้องจะดูจุดไหนไม่ว่าน้องจะดูจุดไหนตอนที่เชือกตึงเป็นไงครับมันก็จะตึงเหมือนกันใช่ไหมพี่ก็เลยบอกไงน้องว่าถ้าเกิดน้องเจอเชือกเส้นเดียวกันตึงๆอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับน้องจำไว้เลยว่าไม่ว่าน้องจะโฟกัสไปที่จุดไหนแรงตึงเชือกต้องเป็นไงครับเท่ากันโอเคปะฉะนั้นหลักการวิเคราะห์รอกข้อที่1น้องจำไว้เลยนะครับว่าเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเท่ากันนะครับต่อมาค่ะหลักข้อที่2ที่น้องต้องจำให้ได้เพื่อเอามาวิเคราะห์รอกนะครับคือหลักข้อนี้เลยครับไม่ว่าน้องสนใจรอกตัวไหนก็ตามน้องจำไว้เลยครับว่ารอกที่น้องสนใจ แรงขึ้นกับแรงลงต้องมีค่าเท่ากันโอเคไหมเพราะถ้าเกิดสมมติน้องมีรอกที่ดึงวัตถุอยู่ใช่ปะอีตัวรอกมันไม่ได้เคลื่อนที่ใช่ไหมคะแล้วพออีตัวรอกมันไม่ได้เคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แน่นอนที่สุดแรงขึ้นกับแรงลงต้องมีค่าเป็นไงเท่ากันโอเคเนาะ เห็นไหมครับเรื่องรอกที่ดูซับซ้อนวุ่นวายจริงๆแล้วน้องสามารถแก้ได้ด้วยหลักง่ายๆแค่2ข้อนะครับ เอาละพอน้องได้หลักตรงนี้แล้วน้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กับพี่เลยนะครับแล้วพอเราเปิดตัวอย่างข้อนี้มาปุ๊บพี่เชื่อเลยว่าน้องหลายคนเป็นไงน้องหลายคนเจอโจทย์น้องก็เป็นไงคะอ้าปากแบบ <gasps> พี่หนูจะคิดได้เหรอมันดูซับซ้อนเหลือเกินแต่พี่บอกน้องได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดน้องใช้หลักที่พี่ให้ไป2ข้อนะข้อนี้คิดไม่ยากเนาะแล้วหลักที่พี่ให้ไป2ข้อมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะจำได้ใช่ไหมก็คือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเป็นไงลูกเท่ากันกับ2ไม่ว่าน้องจะไปโฟกัสที่รอกตัวไหนแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไงเท่ากันโอเคป่ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องดูตัวอย่างข้อนี้เลยค่ะตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราออกแรงดึง200นิวตัน น้ำหนักวัตถุที่ยกได้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่โอเคป่ะแล้ววัตถุที่ยกได้มีค่าเป็นเท่าไหร่น้องหาได้ไหมได้น้องก็โฟกัสเชือกที่ดึงเลยค่ะเชือกที่ดึงบนสุดเท่าไหร่นะออกแรงดึง200นิวตันแล้วพอเขาออกแรงดึง200นิวตันปุ๊บน้องเห็นทันทีนะครับว่าเชือกเส้นบนทั้งเส้นจะมีแรงตึงเชือกเป็นเท่าไหร่200นิวตันใช่ไหมคะแล้วพอเชือกเส้นบนทั้งเส้นมีแรงตึงเป็น200นิวตันนั่นหมายความว่าถ้าน้องโฟกัสที่รอกตัวบนสุดน้องจะเห็นแรงดึงขึ้นฝั่งขวา200แรงดึงขึ้นฝั่งซ้าย 200 ฉะนั้นเชือกที่ดึงลงตรงกลางเป็นเท่าไหร่ครับ400 นิวตันโอเคป่ะแล้วพอน้องได้ว่าเชือกที่ดึงลงตรงกลางมีแรงตึงเชือกเป็น400 นิวตันน้องเห็นไหมครับว่าอีเส้นเชือกเส้นนี้เป็นไงเป็นเชือกเส้นเดียวกันที่พาดผ่านรอกตัวที่2ใช่ไหมฉะนั้นเชือกนี้ทั้งเส้นแรงตึงเชือกคือเท่าไหร่คะ400แล้วพอน้องรู้ว่าเชือกนี้ทั้งเส้นแรงตึงเชือกเป็น400ฉะนั้นถ้าน้องโฟกัสรอกตัวนี้เป็นระบบของเราน้องจะเห็นว่าขวาดึงขึ้น400ซ้ายดึงขึ้น400ฉะนั้นเชือกที่ดึงลงตรงกลางต้องเป็นเท่าไหร่ครับ800นึกออกใช่ไหมแล้วพอน้องรู้ว่าแรงตึงเชือกตัวนี้เป็น800นิวตันใช่ไหมคะน้องเห็นไหมคะว่า800นิวตันเป็นไง ทั้งเส้นเลยโอเคป่ะเพราะเป็นเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันใช่ป่ะแล้วพอน้องรู้ว่าทั้งเส้นเป็น800ฉะนั้นถ้าน้องโฟกัสรอกตัวที่3เป็นระบบน้องจะเห็นขึ้น800 2ฝั่งฉะนั้นตรงกลางที่ลงต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 1,600 โอเคป่ะแล้วพอน้องรู้ว่าตรงกลางที่ลงเป็น 1,600 เหมือนเดิมน้องเห็นเชือกเส้นเดียวกันใช่ไหมคะฉะนั้นอีเชือกยาวสุดอันสุดท้ายทั้งเส้นก็ต้องเป็นเท่าไหร่เป็น 1,600 ด้วยนึกออกใช่ไหมคะแล้วพอน้องรู้ว่าทั้งเส้นนี้เป็น 1,600 น้องโฟกัสที่รอกล่างสุดเลยค่ะน้องก็จะเห็นขึ้นฝั่งขวา 1,600 ขึ้นฝั่งซ้าย 1,600 ฉะนั้นสุดท้ายแรงที่ดึงลงมาตรงกลางต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 3,200 นิวตันน้องก็จะตอบได้ง่ายๆเลยว่าเฮ้ยน้ำหนักตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะ 3,200 นิวตันจบบริบูรณ์โอเคปะและน้องก็จะเห็นตรงนี้ทันทีเลยนะครับว่ารอกของเราไม่ว่าระบบจะซับซ้อนขนาดไหนหลักการคิดมีอยู่แค่กี่ข้อคะ2ข้อใช่ไหมก็คือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเท่ากัน2ไม่ว่าน้องจะเอารอกอันไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไง เท่ากันโอเคนะคะฉะนั้นครั้งหน้าไม่ต้องรอกเพื่อนนะคะ เราสามารถวิเคราะห์รอกได้ด้วยตัวเราเองจ้ะ
แล้วพวกแกรู้ไหม ว่าทำไมไอน์สไตน์ถึงไม่เคยพูดคำว่าท้อเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเขาไม่เคยพูดภาษาไทยไง
โอ้
ฮ่า
อ่านหนังสือดีกว่าโอ้
ข้างนอกฝนตกอ่ะโอม
ใช่ตกหนักมากเลย
เฮ้ย ฉันตากผ้าไว้อะเปียกแน่ๆเลย
ไม่หรอก
ไม่เปียกเหรอ
ไม่เลยฟังจากเสียงนี่น่าจะตกหนักบอกเลยว่าชุ่ม
โอ๊ยไม่ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
แต่ฉันว่านะถ้าตกหนักขนาดเนี้ยน้ำท่วมชัวร์
ฮะ น้ำท่วม
อืมน้ำท่วมแล้วแกตกใจอะไรเนี่ย
ก็ถ้าน้ำท่วมก็ต้องรีบไปซื้อสีไม้ดิ
สีไม้กับน้ำท่วมมันเกี่ยวอะไรกัน
สีไม้ระบายน้ำนี่ครับ
นี่ฉันฟังแล้วแบบเรือจอดเลยนะ
ยังไงอ่ะ
เข้าท่าไง
โอ๊ยเดี๋ยวนี้นี่ดวลมุกกันเก่งจังเลยนะ
<laughs> คลายเครียดคลายเครียด
ก่อนที่พวกแกจะคลายเครียดด้วยการดวลมุกเนี่ยมาติวหนังสือให้ฉันก่อนไหม
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
บอกเลยง่ายนิดเดียวเพราะฉันมีตัวช่วย
คุณครูครับ
ช่วยติวด่วน
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ติวให้อย่างด่วนๆเลยครับ น้ำเป็นสารเคมีที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับผมน้ำมีสูตรเคมีว่า H2O ครับ1โมเลกุลประกอบไปด้วยไฮโดรเจน2ตัวออกซิเจน1ตัวนะครับผมนะซึ่งน้ำที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่เจออยู่ใน3รูปแบบนะครับคือน้ำแข็งน้ำเปล่าแล้วก็ไอน้ำนะครับผมซึ่งทั้ง3อันเนี่ยเป็น H2O ทั้งหมดเลยนะครับเป็น H2O ทั้งหมดเลยสิ่งที่แตกต่างกันที่ทำให้เมื่อบางทีกลายเป็นน้ำแข็งบางทีกลายเป็นน้ำเหลวหรือบางทีกลายเป็นไอน้ำนะครับก็คือแรงยึดเหนี่ยวที่มันยึด H2O H2O ไว้ด้วยกันครับผมนะถ้าการยึดระหว่าง H2O นั้นแข็งแรงมากครับยึดเหนี่ยวแข็งแรงมากลักษณะที่ออกมาจะเป็นน้ำแข็งครับแต่ถ้าการยึดนั้นเป็นการยึดเหนี่ยวกันอย่างหลวมๆครับขยับไปขยับมาได้ยึดนะแต่ขยับไปขยับมาได้แบบนี้จะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำที่เป็นของเหลวครับแต่ถ้าเกิดการยึดนั้นไม่มีเลยครับมันเหมือนกับแยกขาดจากกันเลยลักษณะนี้จะกลายเป็นไอน้ำนะครับแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยครับผมมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับตอนที่เราต้มน้ำเพราะอะไรครับการต้มน้ำคือการเอาน้ำเปล่าที่เหลวๆมาให้ความร้อนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจุดเริ่มต้นของการต้มน้ำน้องจะมี H2O H2O ที่ยึดกันอย่างหลวมๆครับผมนะซึ่งเราทราบแล้วว่าถ้าแรงยึดที่มันยึดเข้าด้วยกันนั้นมันขาดออกจากกันครับน้ำจะมีพฤติกรรมฟุ้งกระจายไปทั่วครับนั่นก็คือน้ำจะเปลี่ยนสภาพกลายไปเป็นแก๊สนะครับซึ่งถ้าเกิดการตัดแรงยึดเหนี่ยวอันเนี้ยเกิดขึ้นทุกจุดอย่างรุนแรงและรวดเร็วครับน้องฮะแบบสึนามิมานะครับลักษณะนั้นเราจะเรียกปรากฏการณ์ว่าการเดือดครับผมนะฮะการเดือดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วหรือการที่สารเปลี่ยนจากน้ำเหลวกลายไปเป็นไอน้ำเนี่ยนะครับผมนะโดยธรรมชาติแล้วมันเกิดอย่างเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมนะเช่นถ้าเกิดน้องสังเกตน้องเอาน้ำเปล่าตั้งทิ้งไว้ในห้องเนาะกลับมาดูตอนเย็นเนี่ยน้ำมันจะน้อยลงทันทีถูกต้องครับเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยการตัดแรงยึดเหนี่ยวที่หลวมๆของของเหลวเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่บางทีเกิดเร็วบางทีเกิดช้าทีนี้ครับผมในฐานะที่เราคุยเรื่องเคมีกันอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้การตัดนั้นเกิดเร็วและการตัดนั้นเกิดช้าทำไมน้ำกลายเป็นแก๊สเร็วทำไมน้ำกลายเป็นแก๊สช้าสิ่งสำคัญก็คือมีคนขวางเอาไว้ไม่ให้มันแยกออกจากกันสิ่งนั้นคืออากาศครับผม อากาศนะครับจะทำหน้าที่กดเอาไว้ครับผมเหมือนกับของเหลวพยายามจะขึ้นมาเป็นไอขึ้นมาเป็นไอขึ้นมาเป็นไอแต่อากาศมันกดเอาไว้ครับผมซึ่งทุกที่บนโลกนี้มีอากาศเพราะเนี่ยทุกของเหลวทั้งหมดจะถูกกดเอาไว้นะครับเราเรียกสมบัติในการที่อากาศกดลงไปบนของเหลวเราเรียกสมบัตินั้นว่าความดันบรรยากาศนะครับเพราะน้องจินตนาการเห็นภาพแล้วว่าการที่มันไม่ขึ้นมาเพราะมันมีอากาศกดเอาไว้มันเหมือนกับมีแรงนึงจะขึ้นมามีอากาศกดเอาไว้มันเหมือนกับยันกันไว้อยู่ใช่ไหมครับคนนึงจะขึ้นคนนึงจะลงลักษณะนี้เป็นต้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะพอเดาได้แล้วว่าถ้าเกิดนะครับน้ำของเราไปตั้งที่กดแรงๆครับมีอากาศกดเยอะๆอย่างนี้มันก็จะ แรงยึดเหนี่ยวก็จะทำลายได้ยากเพราะมีคนกดเอาไว้ได้เยอะนะครับต้องใช้ความร้อนสูงๆคือต้องต้มร้อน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 มากๆมันถึงจะเอาชนะสิ่งที่กดเอาไว้ได้นะครับในทางตรงข้ามครับถ้าเกิดน้องเอาน้ำของน้องไปไว้ที่ที่กดเบาๆกดเบาๆคือแรงกดเนี่ยกดอย่างเบาๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับมันก็จะขาดง่ายครับผมนะเพราะไม่มีใครบีบคั้นมันใช่ไหมมันก็จะขาดง่ายอย่างที่มันต้องการถูกต้องไหมครับคราวนี้นะครับเรามาดูกันว่าคุณสมบัติและความรู้ตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าการที่น้ำจะเดือดได้นั้นเนี่ยมันจะต้องชนะอากาศที่มันกดอยู่ข้างบนถูกไหมครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะเล่นกับความดันบรรยากาศได้ครับเราไปเพิ่มเพิ่มลดลดนะครับผมอยากเพิ่มความดันก็ไปเพิ่มความดันอยากลดความดันก็ไปลดความดันมันจะมีผลต่อการเดือดทันทีนะครับผมนะเทคนิคหนึ่งนะครับที่เรียนกันในหลักสูตรเลยนะของบ้านเราก็คือว่าการที่เราจะเปลี่ยนแรงที่มันกดน้ำนะครับผมเอาไว้ให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงก็คือเราย้ายที่ต้มน้ำครับผมนะฮะท่านว่าครับผมนะถ้าเกิดน้องไปต้มน้ำบนภูเขานะครับบนภูเขาเนี่ยนะครับผมอากาศมันจะบางนะครับอากาศมันจะบางซึ่งก็หมายความว่าการกดของอากาศบน ยอดเขานะครับผมนะมันจะกดแบบไม่ค่อยแรงครับผมจึงเป็นที่มาว่าทำไมฮะเวลาต้มน้ำบนภูเขาเนี่ยแป๊บเดียวเดือดละแป๊บเดียวเดือดละเพราะอะไรครับเพราะข้างบนอากาศมันบางมันมีการกดที่น้อยนะครับผมในทางตรงข้ามครับถ้าน้องลงเอาไอ้ต้มน้ำเนี่ยลงมาต้มในที่ต่ำๆนะครับผมจะระดับน้ำทะเลหรือต่ำลึกลงไปกว่าน้ำทะเลนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอากาศมันจะหนาแน่นครับพออากาศหนาแน่นเนี่ยแรงกดมันก็จะเยอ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 ะลักษณะนี้มันก็คือจะกดให้น้ำเดือดยากนะครับถ้าเป็นลักษณะการต้มในที่ต่ำๆเนี่ยโดยปกติแล้วน้องต้องใช้ความร้อนเยอะๆครับผมมันถึงจะเดือดได้นะครับก็จะมีคนถามว่าความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรจริงๆแล้วนะครับในห้องครัวเนี่ยคุณแม่ใช้เกือบอย่างต่อเนื่องเลยแม่ครัวเกือบทุกคนนะครับก็คือหม้ออัดความดันครับ หม้ออัดความดันคืออะไรหม้ออัดความดันก็คือหม้อต้มน้ำเนี่ยแหละครับน้องฮะเพียงแต่หม้ออันนี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษคือหม้ออัดความดันจะปิดฝาแบบสนิทเลยนะฮะปิดฝาอย่างสนิทก็เทียบเท่ากับว่าเป็นการอัดปิดกดนะครับซึ่งเราทราบแล้วว่าถ้ามีแรงอัดปิดกดยิ่งเยอะเป็นพิเศษน้ำจะเดือดยากขึ้นครับผมเพราะเหมือนมีความบีบคั้นมันเอาไว้ไม่ให้มันไปไหนนะครับการที่น้ำมันเดือดยากขึ้นแปลว่าอะไรครับในหม้ออัดความดันครับก็แปลว่าต้องต้ม ร้อนๆต้องต้มนานๆมันถึงจะเดือดครับผมนะซึ่งการที่ต้องต้มร้อนๆต้องต้มนานๆต้องต้มอยู่ในเดือดเนี่ยก็จะทำให้น้ำในหม้อเนี่ยมีอุณหภูมิสูงเป็นพิเศษกว่าไม่อัดเอาไว้นะครับผมนะซึ่งความรู้ตรงนี้ครับก็จะสามารถเอาไปใช้ในการทำอาหารได้เพราะน้องได้ความร้อนมหาศาลเนาะที่จะทำให้มันน้ำมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติครับผมและนี่ก็คือความรู้แล้วก็เทคนิคนะครับว่าทำไมนะครับการต้มน้ำบางที่ถึงต้มแล้วเดือดง่ายและทำไมไปต้มแล้วถึงเดือดยากนั่นก็คือขึ้นอยู่กับความดันบรรยากาศหรืออากาศที่กดอยู่เหนือของเหลวนั่นเองครับผมนะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าง่ายนิดเดียว
จ้า
จ้า พอฉันเห็นน้ำท่วมแบบเนี้ยมันนึกถึงสำนวนหนึ่งขึ้นมาเลย
สำนวนอะไรอ่ะ
น้ำท่วมทุ่ง
ชวนลุงไปรับของบริจาค
แอะ
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงย่ะ
<laughs>